โอ้
โอ้สุกแล้วเอาใส่เลยบัดนี้
ใส่ผักกระแยงลงไปพี่น้อง หอมเลยโอ้ย
อืม อ่า
อืม
อืม <laughs> โอ้ยหม้อฟดเลยตัวนี่ โอ้เดี๋ยวปลาค่อใหญ่มากว่าสิต้มเลยพี่น้อง เกลือใส่ก่อน เกลือ เครื่อง ใบ เตย ใบมะกรูด ตะไคร้ โอ้ผักอิหยัง ผัก ผักหอมเหลี่ยม ผักหอมใบเลื่อย ใส่ก่อนปักมือ ตึบ ใส่ละ
โอ้เห็นยังกินนอนเนาะ
โอ้ยว่าสิ
โอ้
ต้มปลาค่อนี่ละเว้ย
ปาดปลาคอตัวบักไงตัวนี้
ตัวใหญ่เขาได้ผลปลาค่อโอ้เตาซ้อน
ฮู้ หู พี่น้องปลาคอตัวบักไงหนึ่งปาดตัวนั้น จะเสียบแต่ว่าหั่นแล้วบ่แม่
หั่นเรื่อยได้บัดเอาปลาร้าใส่ก่อนเด้อพี่น้อง
ใส่ยังไง โอ้ใส่ปลาร้าเข้าไป
โผ
เบิ่งพี่น้องว่าเบิ่งรูปปลาคอคือตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ขนาดแต่ปลาค่อฮะ
โอ้ยใส่ขาดใส่ขาด
อ่าบ่ขาดดอกเว้ย บ่ให้ขาด
ปาดปลาคอตัวใหญ่แฮง โอ้
อ๋อ
นะ
กินเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่ง
เบิ่งเด้อพี่น้องปลาคอตัวบักใหญ่เด้ ตัวละมันโลกว่าบ่แม่นเนาะ
เออ
อ๋อใส่ผักกระแยงพร้อมพี่น้องพุ่นน่ะ ใส่ผักกระแยงเป็นตาหอมเลยได้ผักกระแยง
เท่านั้น สุดยอดคือใบอ่อนโลด
อ๋อฝีมือยายหลอนเด้อมื้อนี้สิเฮ็ดสู่กินหายหน้าหายตาไปหลายมื้อไข่พี่น้อง ไข่ไข่ปวดแขวนำยายหลอนว่าซั่น
ตั้งจังหวัด
เออ ยายหลอนสิมาจัดการเองมื้อนี้อ๋อ
นี่เป็นฝีมือเองมื้อนี้
โอ้เดือนละบ่เดือนละบ่แม่
โอ้ เอา ช้อนมาเบิ่ง
ใส่หอดใบเตยนำบ่เด้นี่
ใส่ให้มันหอม
โอ้ใส่ใบเตยพร้อมมาซั่นจ้ะ สูตรได้เนาะเนาะ
พดเลยตัว
โคตรละบ่
พดแล้ว
โคตรก็ใส่เลยแหล้ว
โอ้
โอ้เนาะ โอ้
โอ้ บัดนี้
โอ้คอเอาจะไปเท่ามันแห้งไร
ปิดไว้สักก่อน
เอาปีซะก่อนเอา นี่เจียวบกวกโอ้ เนาะอ้าว
อ้าวทั้งนี้ก็สิปรุงคือกันเด้
สุกแล้วบ่แม่สุกแล้วบ่
คิดว่า รสดีพี่น้อง
อ่า ใส่รสดีลงไป ใส่ยังอีก
แป้งนัว
แป้งนัวเนาะโอ้
ใส่หลายแสบหลายเขาว่า
เปื่อยเนาะ มันก็พี่น้องเป็นยังไง
ซีมเบิ่งบัดคันมันบ่นัวเอาปลาแดกต้มใส่อีก
อืม
นัวบ่
นวดอยู่อยู่อยู่เอาน้ำปลาใส่ไหม
บ่
อีกนิดนึงนิดนึง
เค็มกินบ่ได้เลย
นั่นมาเนี่ยสุกแล้วพี่น้องโอ้สมไปรวยเลยใส่บักขามพี่น้องเอ้ย เอาใส่กับเจียวบักกอกไปแล้วพูดละ บักกอกหน่วย
อ่ะปรุงเลยแจ่วบักกอก
เอามาใส่เลยปรุงเลย ปรุงใส่ได้ไหม เจียวบักกอกพี่น้อง
อ่า
เตรียมผักกระแยงได้นี่
อืม
พี่ผักกระแยงหอมๆเนี่ยเอา
ใส่ลงไปเนาะบัดนี้เนาะ คือสิสุกแล้วนะเนาะ
สุกแล้วล่ะสุกแล้วล่ะ สุกแล้วเด้
อ่ะสุกแล้วเอาใส่เลยบัดนี้
ใส่ผักกระแยงลงไปพี่น้อง
อ่า
หอมเลยโอ้ย
อ้อคือหอมแต่ว่า โอ้ยมันใส่ลงไปคือถือกินดี
ต้มปลาค่อซดน้ำ ก็คักกว่านะ เอาปรุงได้เลยแม่ ปรุงเลยพี่น้อง
อ่ะ
โอ้ มาเลยพี่น้องมันฮ้อนเลย โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ย
อืม
ป๊าด
เอ้ยปลาค่อใหญ่
น้ำขาว
พี่น้องขาวโอ้เบิ่งเบิ่ง มาแล้วพี่น้องโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุหูสุคนนะครับมากันอยู่หลอนในเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ฝีมือยายหลอนเอาแม่สดรสแม่เฮา
มาพี่น้องต้มปลาค่อใหญ่
เออกับเจียวบกกอก
สด กับแจ่วบักกอกน้ำขาวชมพูเลย
อืม
อืมคือสุดยอดคือใบอ่อนแต่ว่าบัด
จะได้แม่ อ่า
นี่มันจังแม่น แต่มีเหงื่อมีแห้งแน่
อืมบาดเนี่ย
จำแจ่วบักกอกก่อนนะ
หักเลย เจียวบกกอกพี่น้อง อืม อืม
อืม คือไง
สมมาเลยเลย
หอนเว้ย
อืมบาด บางเด้อพี่น้องเอ้ยเนื้อมัน อู้
อืม
เนาะ อ๋อ มันหอนเลย อืม อืม
อืมหอน
<laughs>
อืม สุดหลายบ่อนได้ฮ้อนฮ้อน
โอ้ ลวกเลย ลวกปากเลยพี่น้อง
อืมคือยำตำหน้า
อืม
หอมผักกะเนี่ย
อืม ส่วงไข่ด้วยนะ
อยากกินต้มปลาค่อหลายมื้อเลย ฮ้อน
มันต้องสดมันหอนแน่เลยล่ะ มันต้องคัก ในเมื่อมัน อืม
<laughs> จ้ะ
ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งแสบพี่น้องเอ้ย คักหลาย เผ็ดในใจแห้ง
อืม
เออก็ยัง อยู่ลุ่มพี่น้อง เนี่ย นะไอตรวจๆเลยมันฮ้อน
ยังฮ้อนยังสด
ใส่บักขามเนาะมันแซ่บเนาะ ใส่บักขามใส่ผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงยามนี่กำลังเป็นดอก เป็นดอก อืม โอ้ เผ็ดนี่นะ อืม อืม มอง มองแซ่บอยู่ในได้บัดเนี่ยแม่เอาอยู่บ่เอา
อืมทำไม่แล้ว
ใส่ปลาค่อพี่น้อง เจ้ารันบ่เอาว่าซั่น
ทำไม่แล้ว
น้ำบ่แหลกว่าซั่นโอ้ อู้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
น้ำสดทั้งหอนด้วย
พี่น้อง นี่ละมองแซ่บมันอยู่นี่ละบัดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งท่าก่อน <laughs> ฮ้อน อู้ฮ้อนอีหลีพี่น้อง บ่นะเป็นจังได
ฮ้อนตาแตกออกฮ้อนเลย
เทียบก่อนนะ เฮ้ยโอ้ จำสิเลย อืม อืม โอ้
มันคำใหญ่กับได้พี่น้องเอ้ย ปั้นผู้เขาก็ชอบ
กินต้มปลาค่อ มันกินแบบนี้ เนาะ
อืม
มันฮ้อน
ลวกปากดิ
อืม โอ้ยฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย ว้าย แนวนี้เป็นไข่ซ่วงเลย
เออว่าว่า
<laughs> ตาไหลเลย <laughs> โอ้ย คักเลยพี่น้องเอ้ย ถือใจผู้เฒ่าเลยแนวนี้เนาะแม่
อืม แล้ว สุดยอดจักแม่น
หัว โอ้เนื้อมันขาวแฮง
กินเพื่อเดียวก็อิ่ม ตัวใหญ่หลายเนาะ
ก้าง ร่องกลางนะ เผ็ดพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน โอ้ อืม
โอ้ยฮ้อนเว้ย งานเช้าฮ้อนครับ
โอ้ย น้ำตาไหลเลย มันฮ้อนหลาย
อืม
ได้แม่
ฮ้อนบ่เซาเทื่อ
ฮ้อนอีหลีพี่น้อง อ๋อ มันเผ็ด มันเผ็ดแล้วมาเจอฮ้อนมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย คักเลย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ กินสองตอนก็อิ่มไปละ
ตอนเดียวอิ่ม
โอ้เบิ่งเนื้อมัน บ่ ป๊าดอ่อนส่วนเลย อื้อหือ ฮ้อน
เอาสักวัน
อิ่มแล้วคือมันเผ็ด
เศร้าผัดอิ่มอิ่ม
อิ่มแล้วพี่น้องมันเผ็ด
มันฮ้อน
เขาก็เนี่ยแก้วกอก อย่าค้ำกันวะ โอ้ย
มันฮ้อนก็เผ็ด
อืม
เผ็ดยังแซ่บ
สมไปรวย <laughs> น้ำตาไหลพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วแม่เอามันอิ่มเลย โอ้ เอาพี่น้องเอาซ้ำเดี๋ยวก่อนมันห่อนมันห่อนทั้งห่อนทั้งเผ็ดกินเข้าไปอู้แซ่บขนาด แบบนั้นมันจงคัก ต้มปลาค่อใส่ผักกะแยง ใส่ใบเตยหอมขนาดเนาะแซ่บของแท้พี่น้องเอาตอนนี้เผ็ดแห้งเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนบ่ไหวแล้วขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่ถ้าคลิปมันสุภาพก็ขอโทษขออภัยนำมื้อนี้บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ